ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่ง ไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บเข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มทาง YouTube เด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิได้เฮ็ดกับข้าวแซ่บ
ค่ะพี่น้องวันนี้ยายจิ๋มสิพามาหมักหมู เฮ็ดราดหน้าค่ะพี่น้องคะอันนี้คือสันคอค่ะก่อนอื่นยายจิ๋มก็สิพาไปหมักก่อนค่ะพี่น้องยายจิ๋มใส่แป้งข้าวโพดค่ะ กับอ่า ใส่แป้งข้าวโพดลงไปค่ะพี่น้อง เบกกิ้งโซดาใส่ลงไปค่ะพี่น้องคะ อ่ะเดี๋ยวส่วนอื่นๆยายจิ๋มจะขึ้นไว้ให้หน้าจอเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ใส่หมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วยายจิ๋มก็สิมาคั่นให้มันเข้ากันค่ะพี่น้องคะ คั่นให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังมันซะก่อนแล้วก็จั่งสิไปใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ มื้ออื่นยายจิ๋มก็จั่งสิเฮ็ด ค่ะพี่น้อง เนี่ยขั้นตอนการเฮ็ดค่ะ ยายจิ๋มก็เฮ็ดง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยเฮ็ดง่ายๆเพราะว่ากินไอ้ผู้ละถ้วยกับตาเนาะ เนี่ยค่ะเฮ็ดง่ายๆจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องคะ หมูที่หมักไว้ค่ะพี่น้องยายจิ๋มก็ไปล้างไอ้แป้งมันออกอ่ะแล้วก็เอามาใส่หม้อเลยค่ะพี่น้องค่ะยายจิ๋มสิปรุงใส่กันหมดเลยทั้งในหม้อค่ะพี่น้องทั้งผักทั้งหยังใส่ลงไปค่ะอันนี้เป็นเต้าเจี้ยวค่ะพี่น้องค่ะสิได้เฮ็ดให้มันหอม หมูสุกแล้วค่ะพี่น้องตีไข่ใส่ลงไปก่อนค่ะอันนี้คือไข่ค่ะพี่น้องค่ะยายจิ๋มใส่ไข่ไปหน่วยหนึ่งค่ะ ไข่สุกมาใส่ผักกันค่ะบัดนี้ ใส่ผักแล้วก็สิตามด้วยแป้งมันค่ะพี่น้อง แป้งมันเฮาก็ละลายน้ำซะก่อนค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ใส่ลงไปให้มันข้นๆเนาะ อันนี้คือแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เนี่ย น้ำก็สิเป็นข้นๆค่ะพี่น้องเพราะเฮาใส่แป้งมันไปแล้ว หลังจากนั้นแล้วเฮาก็สิมาเฮ็ดเส้นค่ะพี่น้องยายจิ๋มเอาเส้นใหญ่มาครึ่งกิโลค่ะ เฮามาขี้ขี้ขี้ออกซะก่อนแล้วก็สิ คลุกด้วยซีอิ๊วดำค่ะพี่น้องค่อยไปผัดค่ะ ผัดเส้นกันค่ะ ผัดเส้นให้นิ่มค่ะพี่น้องบ่ได้ผัดโดนปานใดดอกค่ะพี่น้องค่ะให้มันนิ่มแล้วก็พอละค่ะ อ่าตักใส่จานใส่ถ้วยยายจิ๋มใส่ถ้วยค่ะพี่น้องน้ำมันจะบ่เหี่ยออกเนาะ เนี่ยตักเสิร์ฟได้เลย เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องมาแซ่บๆมายายจิ๋มเด้อราดหน้าเฮ็ดกินเอาเองค่ะ
สวัสดีค่ะ แซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มมาแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้พายายจิ๋มเฮ็ดอาหารจานเดียวค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดง่ายๆค่ะพี่น้อง อ่ะอาหารจานเดียวไอ้ เฮ็ดแต่เฉพาะเฮาสิกินนี่ก็ได้ค่ะพี่น้องคะ อืม คือจะกินราดหน้าเฮาก็เอาเฮ็ดกินรสค่ะพี่น้องเนี่ยยายจิ๋มเฮ็ดราดหน้ามันจะแซ่บบ่พี่น้อง เฮ็ดแบบเฮ็ดง่ายๆค่ะบ่มีได้พิธีตองอีหยังมากมายค่ะพี่น้องกินง่ายๆทำง่ายๆเลย พี่น้องเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะ ยายจิ๋มเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ มา มาแซ่บๆนำกันค่ะ คุณนะ เส้นผัดฮ้อนๆ อืม นะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มก็มากินให้เบิ่งซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้จิ๋มนำเด้อค่ะพี่น้อง อาหารง่ายๆมื้อนี้ค่ะ ไปเฮ็ดกินเบิ่งค่ะพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนสวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ